ย่างไปอยู่นี่แม่ข้าวเดียวตรงกลาง
เขาจะย่างจะเทียบไปเห็นเลย
ละ
จะมีเราพากันเก็บอยู่ที่นี่มันก็ลงมามันสิดูเลยว่าเทียนเหมือนว่าเหมือนทามันสังเกต
มองหันเนื้อหามันคือเนี่ยต้องไปกับในทางทางนี่บริเวณเอาเอาอีหยัง
ไหนมาให้ยายดูรถให้หน่อยยายดูรถรถเป็นอะไรลูก
ตรงกลาง
เฮ้ยรถเป็น ดูไหนสิโอ้ไหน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 ยายต้องดูรถก่อน เออ ยายต้องหวีผมนะให้นะพ่อไม่หวีไม่ได้นะ ถ้าหนูไม่หวีผมยายไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นนะ ยายต้องมัดหนูต้องมัดผมเข้าใจไหมคะ หนูเข้าใจไหมคะยายพูดอะหนูเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
ไปก่อน
หนูเข้าใจไหมคะคุณหนู
ที่รีบเปลี่ยนรถ
อืมเดี๋ยวหนูอยู่เฉยๆก่อน อยู่เฉยๆก่อนนะ
ที่แรกเขาว่าจะเขามาเหมือนนี่ล่ะ แต่เขาเขาว่าเขามาเอารถไปเหรอเขาบ่ได้ไปนั่งรถ
องกราบองค์พระพุทธ ตัวข้า บุษบาขอ กราบวิงวอน
แม่ที่เห็นเนี่ย
น้ำ เราจะกุ้งเก็บจะกินง่าย
กุ้งนี่ก่อนกุ้งกุ้งเออเมียนอยู่
กุ้งไงนะ กุ้งโปกุ้งแม่น้ำกุ้งเนี่ย กุ้งเสียด้วย
ไป
เนี่ยแหละฉันเอาเรื่องกุ้งเนี่ยละฉันว่ามันยังเสีย
แม่ข้าเจ้าเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาบ่ล่ะนี่
บ่บ่มี
อ๋อ
มีมีหอยแครงหอยแมงภูแล้วก็กุ้งมีเจ็ดมีสามอย่างเขาก็บ่มีขาย
อ๋อ
บ่มีขายเขา
ข้าเจ้ามันเสียหลายอย่างข้าเจ้าเมียเนาะ
ซื้อมาให้เลย
อยากบอก นั่นเด็ก
ถึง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 เก่งจังเลยอาช่วยจังเลยอาเก่งจังเลยอาช่วยจังเลย
เนี่ยกล้องไหม
เก่งก้อยกัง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  กัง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 
ยิบกันแบบเป็นทางยิบไปแต่แค่ทาง
เจาะจึงจึง ลูกเช้าใครทำไมถูกใจจริงจริงจริงส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ปิ๊ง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  น้องพลอยนะน้องเพชรนะคะคนนี้ น้องเพชรสวย น้องเพชรสวยค่ะ อืม อืมเอาไอ้นั่นน่ะ นี่นั่นรู้อ่ะนี่นั่น
อันนี้เขาใส่ใส่
โอ้ยมานะอาร์ตมาแล้วนะอาร์ตมาแล้วนะอาร์ตที่ดาจวยบ่นะ
ใจมากเลย
อาเจอไอ้จริงจริงเจอจริงจริงอาเจอจริงจริง
สวยปะนี่ก็สวยปะ
อาเจอจริงจริงเออเขานั่นยันเขาท่วงเอาเอาให้ละให้ละ
สวยไหม
มอเตอร์ไซค์ชาร์จแบตด่วน
อ๋อ มันหลุด
ประกอบให้มัน
น็อตหลุดน็อตไม่ดี
ร้านใหม่
มาน้องน้องพลอยมา มาน้องพลอยมา ไม่ไปด้วยนะจะบอกให้
สบักดวง
บาย
ยายไม่ให้ไปนะ
ฉันบอกไปกินเข้าไป
เอาเฮ็ด
ฉันบอกห้ามปาก
เฮ็ดรถเฮ็ดรถ
มามานะอัดมานี่ อัดมานี่ วีอยู่นี่นะอัด เอาไหนไหนไหน ไหน อัดอยู่ไหน ดูสิ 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 โอ้แผนกแผนกมาแล้ว มีแผนกอยู่ แต่วันนี้ยังไม่มีใครอึสักคนนะ ไม่มีใครอึสักคนเลยนะคะ
ในทางนี้ เอา
โอ้